สวัสดีครับวันนี้กันในเกม Need for Speed เป็นเกมแข่งรถ บนบนบนแบบ บนมือถือนะครับ ที่คล้ายๆ Asphalt เก้านะครับผม โอเคเรามาไปโหลดกันเลยครับผม ก็ดีครับก็กด car select นะครับ กดกดอันนี้นะครับผม กดอันนี้นะครับผม กดอันต่อไปดีครับ นี่มันก็จะเจอเป็นหน้านี้นะแล้วก็ให้ทุกคนรอนะครับ ว่ามันจะได้ไปแข่งรถนะครับเกมแข่งรถนี้มันดูคล้ายๆ Asphalt เก้าแต่มันเรียกกับ Asphalt เก้านะครับ ทำไมไม่รู้นะเนี่ยเนี่ยเนี่ย รถคันนี้นะครับ รถเราต้องแข่งกันสองสองสองต่อสองนั่นเองนะครับ ซึ่งผมเป็นคนที่ผมเล่นแล้วมันก็ติดได้อยู่นะติดใจได้ นี่ เล่นทางเลยนะเล่นเล่นให้ให้เลื่อนนี้ขึ้นไปข้างบนนะ นี่นี่ กระโดดไปเลยนะครับอู้ โอ้กระโดดไปเลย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 นี่ เลื่อนข้างหน้านะครับท่านผู้ชมนี่เลี้ยวไปเลยเลี้ยวไปเลย นี่ นี่คือหลักการในเกม เกม Need for Speed นี้นะครับ ที่ผมว่าเล่นเกมของรถเยอะมากเลย คือผมว่าเกมนี้มัน ไม่ใช่ นี่ รถรถแล้วก็เราก็มีอะไรอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็นี่เกมนี้เกมที่สนุกนะครับ สนุกมากๆด้วยนะครับ นี่เราเราเราต้องแข่งอีกครั้งนะครับ รู้สึกว่าเขาจะคิดกันนะ นี่ นี่ เริ่มเริ่มคล่องขึ้น นี่ได้อยู่ ข้างหน้านี่ ก็หาไปดู นี่ นี่มันก็ขายแอสฟันเก้านิดนึงนะ เกมนี้ผมคิดว่าอาจจะเล่นได้นิดนึงนะประมาณหกหกเมตรนะ เล่นได้แล้วแหละอุ้ยชนไปเลยชนไปเลย ชน ชนชน ได้อยู่นะ ชนะแน่นอน นี่เป็นไงเจ๋งไหมเจ๋งแน่นอนเจ๋งเจ๋งเจ๋ง ไปต่อไป เพราะขนาดเกมของเราก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชม โอเคไปไปดูต่อไป ซึ่งเกมนี้นะครับจะเป็น ถ้าใครที่ชอบเกมแนวแข่งรถเนี่ยลองลองเล่นเกมได้ ผมว่าทุกคนนั่นน่าจะเคยเล่นละมั้ง เกม Need for Speed หรือเปล่า ถ้าชอบ Speed บนคอมอ่ะไม่รู้บนคอมมีป่ะนะนั่นไม่มีมันจะไม่มีขอไปนะครับ คือ แอส สามเก้า อ่ะมันมันมีในมือถือก็ไป มีในเวอร์ชัน พี ซี นะจริงนะ ถ้าใครอยากเล่นเนี่ยก็ลองดูได้นะครับ ในเอ่อ Microsoft Store ให้ให้โหลดฟรีนะ ก็ ก็จะเข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้นี่นี่คือตัวเราหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยมันปกนี่มันเป็นเกม จี ที เอ Continue เลยป่ะ คือแบบเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกม แนวแข่งรถนะครับ คล้ายสตาร์เก้าเลยแต่มันก็จะดีกว่านิดนึงนะคะ เร็วมากเลยด้วย โอเคนะครับ ผม เดี๋ยวเราเรามีรถอยู่คันเดียว แล้วเราก็เท่มากๆด้วย นี่เป็นไงเป็นไง เออนี่ครับ ใครอยากผมเล่นคาร์ดิเอ็กซ์ทูเนี่ยแบบนี้ก็ที่คิดนะ ถ้าใช้อะไรมันดีมากๆเลยนะครับ คือหนึ่งจุดแปดกิกนี้ก็คือใช้ เอ็กซ์ทูแล้วก็ ผมจะคุ้มค่ากับการที่เสียไปเพราะว่าอัดคลิปไปให้ผู้ชมดู อ่า แล้วใส่ ไฟล์ใหญ่เพื่ออะไรทำอย่างเกมนี้สิเกมนี้แค่ไม่ถึงหนึ่งร้อยเมกเอง เชื่อผมไปลองดู Need for Speed เอส เอ็ม เอ็น ก็ได้ดีมาก แล้วมันต้องกดให้กดตรงนี้ตลอดเวลาเลยเสียเวลา go to เลย go to นี่นะครับเราก็จะมาที่ตรงนี้เลย Car Select Wait easy นี่ครับเราก็ได้ไปเราก็ได้ไปแข่งรถแล้วนะครับผม ทุกคนก็เฮ้ยเลยครับ ซึ่งมันดีมากเลยนะครับ นี่นะเราแข่งแข่งรถที่ สนามอย่างนี้นี่เป็นสนามที่เป็นเมื่อกี้เราแข่งตอนกลางคืนแต่วันนี้เราแข่งตอนกลางวันนะครับ เราอยากซื้ออยากซื้อ เรามาเราก็เราขับรถเล่น มันมีเวลาจำกัดตรงนี้ นี่เป็นไงเป็นไง โอ้ อุ้ยหลุดโค้ง หลุดโค้งอีกแล้วโอ้ เพื่อจะหลุดโค้งมาที่ทำไมอ่ะ โอเคชนะแล้วนะครับผม ก็สำหรับใครชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีแล้วครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามปีครับผม